ทรงอยู่เหนือการครอบงำของเวทนามาตั้งแต่ออกผนวชจนตรัสรู้ อคิเวสนะ ก็บุคคล มีกายอบรมแล้ว มีจิตอบรมแล้ว เป็นอย่างไรเล่า อคิเวสนะ สุขเวทนาเกิดขึ้นแก่อริยสาวก ผู้มีการสดับ ในธรรมวินัยนี้ อริยสาวกนั้น อันสุขเวทนาถูกต้องอยู่ เป็นผู้ไม่กำหนัด ยินดีในความสุข ไม่ถึงความกำหนัด ยินดีในความสุข สุขเวทนาของอริยสาวกนั้นย่อมดับ เพราะความดับแห่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา ย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้น อันทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่คร่ำครวญ ไม่ตีอกร่ำไห้ ไม่ถึงซึ่งความหลง อาคิเวสนะ สุขเวทนานั้น แม้เกิดขึ้นแล้ว แก่อริยสาวกนั้นอย่างนี้ ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ เพราะความเป็นผู้มีกายอันอบรมแล้ว ทุกขเวทนาแม้เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ เพราะความเป็นผู้มีจิตอันอบรมแล้ว อาคิเวสนะ เพราะเหตุที่ว่า สุขเวทนาก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ และทุกขเวทนาก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ โดยทั้งสองประการดังกล่าวแล้ว เขาย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีกายอันอบรมแล้ว มีจิตอันอบรมแล้ว ดังนี้ พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีความเลื่อมใสแล้ว ในพระโคดมผู้เจริญ เพราะเหตุว่า พระโคดมผู้เจริญ เป็นผู้มีกายอันอบรมแล้ว ด้วยมีจิตอันอบรมแล้วด้วย อาคิเวสนะ คำนี้ท่านกล่าวพาดพิงถึงเราโดยแท้ เราจะพูดให้แจ้งชัดเสียเลยว่า อาคิเวสนะ จำเดิมแต่เราได้ปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือน ข้อที่สุขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว จะครอบงำจิตของเราตั้งอยู่ หรือว่าข้อที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว จะครอบงำจิตของเราตั้งอยู่ นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ สุขเวทนาชนิดที่เกิดขึ้นแล้ว จะครอบงำจิตตั้งอยู่ ย่อมไม่เกิดแก่พระสมณโคดมเป็นแน่ ทุกขเวทนาชนิดที่เกิดขึ้นแล้ว จะครอบงำจิตตั้งอยู่ ย่อมไม่เกิดแก่พระสมณโคดมเป็นแน่ อคิเวสนะ ทำไมมันจะมีไม่ได้เล่า ต่อจากนี้ก็ทรงเล่าเรื่องการออกผนวด การค้นหาสำนักเพื่อการศึกษาของพระองค์ คืออาลาลดาบส การามโคต อุทกดาบส รามบุตร จนกระทั่งทรงบำเพ็ญอัตตกิลมถานุโยค ตามแบบฉบับที่เรียกกันว่าวัดแห่งนิครน เกิดอุปมาแจ่มแจ้ง ในทางที่จะให้หลีกออกจากกาม แล้วทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างเข้มงวด มีทุกขเวทนาแก่กล้า ซึ่งทรงยืนยันว่า แม้กระนั้นก็ไม่ครอบงำจิตของพระองค์ตั้งอยู่ เมื่อเลิกทุกขกิริยาแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิต เกิดความสุขจากรูปฌานสี่ และวิชชาสาม แม้จะเป็นสุขเวทนาอันสูงสุดก็ไม่สามารถครอบงำจิต ของพระองค์ตั้งอยู่ สมกับที่ทรงยืนยันว่า ไม่มีเวทนาชนิดใดเกิดขึ้นแล้ว จะครอบงำจิตของพระองค์ตั้งอยู่ได้ ดังข้อความต่อไปนี้ อคิเวสนะ เรานั้นขบฟันด้วยฟัน อัดเพดานด้วยลิ้น ข่มจิตด้วยจิต บีบให้แน่นจนร้อนจัด อคิเวสนะ ครั้นเราขบฟันด้วยฟัน อัดเพดานด้วยลิ้น ข่มจิตด้วยจิต บีบให้แน่น จนร้อนจัดแล้ว เหงื่อไหลออกจากรักแร้ทั้งสอง อคิเวสนะ ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะกำลังความเพียรที่ทนได้ยากเสียดแทงเอา อาคิเวสนะ ทุกขเวทนา แม้เช่นนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อาคิเวสนะ เรานั้นกลั้นลมหายใจ ออกเข้าทั้งทางปากและทางจมูก อาคิเวสนะ ครั้นเรากั้นลมหายใจทั้งทางปากและทางจมูกแล้ว เสียงลมออกทางช่องหูทั้งสอง ดังเหลือประมาณ เหมือนเสียงลมในสูบแห่งนายช่างทองที่สูบไปสูบมาฉะนั้น อาคิเวสนะ แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้ยากเสียดแทงเอา อาคิเวสนะ ทุกขเวทนา แม้เช่นนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อาคิเวสนะ เรานั้นกลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางปาก ทางจมูก และทางช่องหูทั้งสอง อาคิเวสนะ ครั้นเรากลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางปาก ทางจมูก และทางช่องหูทั้งสองแล้ว ลมกล้าเหลือประมาณ แทงเสาะขึ้นไปทางบนกระหม่อม เหมือนถูกบุรุษแข็งแรง เชือดเอาที่แสกกระหม่อม ด้วยมีดโกนอันคมฉะนั้น อาคิเวสนะ แต่ความเพียรเราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอา อาคิเวสนะ ทุกขเวทนา แม้เช่นนี้ เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อาคิเวสนะ ครั้นเรากลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางปาก ทางจมูก และทางช่องหูทั้งสองแล้ว รู้สึกปวดศีรษะทั่วไปทางศีรษะเหลือประมาณ เปรียบปานถูกบุรุษแข็งแรง รัดศีรษะเข้าทั้งศีรษะด้วยเชือกมีเกลียวอันเขม็ง ฉะนั้น อาคิเวสนะ แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอา อาคิเวสนะ ทุกขเวทนา แม้เช่นนี้ เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อาคิเวสนะ ครั้นเรากลั้นลมหายใจออก เข้า ทั้งทางปาก ทางจมูก และทางช่องหู ทั้งสองแล้ว ลมกล้าเหลือประมาณ หวนกลับลงแทงเอาพื้นท้อง ดุจถูกคนฆ่าโค หรือลูกมือตัวขยันของเขา เฉือนเนื้อพื้นท้องด้วยมีด สำหรับเฉือนเนื้อโคอันคมฉะนั้น อคิเวสนะ แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่าย ไม่สงบ เพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยาก เสียดแทงเอา อาคิเวสนะ ทุกขเวทนา แม้เช่นนี้ เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อาคิเวสนะ ครั้นเรากั้นลมหายใจออก เข้า ไว้ทั้งทางปาก ทางจมูก และทางช่องหูทั้งสอง ก็เกิดความร้อนกล้า ขึ้นทั่วกาย ดุจถูกคนแข็งแรง สองคน ช่วยกันจับคนกำลังน้อย ที่แขนข้างละคนแล้ว ย่างรมไว้เหนือหลุมถ่านเพลิง อันละอุฉะนั้น อคิเวสนะ แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอา อาคิเวสนะ ทุกขเวทนา แม้เช่นนี้ เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ ต่อไปนี้ได้ตรัสถึงการได้รับสุขเวทนาแล้ว สุขเวทนานั้นไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่อีกเจ็ดวาระ อาคิเวสนะ เรากลืนกินอาหารหยาบ ทำกายให้มีกำลังได้แล้ว เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงเข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตก วิจาร มีปีติ และสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ อาคิเวสนะ สุขเวทนา แม้อย่างนี้ เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อาคิเวสนะ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ จึงเข้าถึงฌานที่สอง เป็นเครื่องผ่องใสในภายใน เป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจ ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ อคิเวสนะ สุขเวทนา แม้อย่างนี้ เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อคิเวสนะ เพราะความจางไปแห่งปีติย่อมอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย จึงเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข แล้วแลอยู่ อคิเวสนะ สุขเวทนา แม้อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ อคิเวสนะ และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไป แห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้เข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อคิเวสนะ สุขเวทนาแม้อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ เรานั้นครั้นเมื่อจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยน ควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหว ตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว เราได้น้อมจิตไปเฉพาะต่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ อคิเวสนะ นี้เป็นวิชาที่หนึ่ง ที่เราได้บรรลุแล้วในยามแรกแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแทนแล้ว เช่นเดียวกับที่เกิดแก่ผู้ไม่ประมาท มีเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วแลอยู่ อคิเวสนะ สุขเวทนาแม้อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ เรานั้นครั้นเมื่อจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยน ควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหว ตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว เราได้น้อมจิตไปเฉพาะต่อจุตูปปาตญาณ อคิเวสนะ นี้เป็นวิชาที่สอง ที่เราได้บรรลุแล้วในยามกลางแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแทนแล้ว เช่นเดียวกับที่เกิดแก่ผู้ไม่ประมาท มีเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้ว แลอยู่ อคิเวสนะ สุขเวทนา แม้อย่างนี้ เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ เรานั้น ครั้นจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยน ควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหว ตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว เราได้น้อมจิตไปเฉพาะ ต่ออาสวัคยญาณ อคิเวสนะนี้เป็นวิชาที่สามที่เราได้บรรลุแล้วในยามปลายแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแทนแล้ว เช่นเดียวกับที่เกิดแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท มีเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วแลอยู่ อคิเวสนะ สุขเวทนา แม้อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็ไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ รายละเอียดเกี่ยวกับวิชาทั้งสามที่กล่าวมานี้ โดยครบถ้วนพิสดารทุกตัวอักษร ผู้ประสงค์จะหาอ่านได้จากหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่งหนังสือเล่มนี้ ทรงยืนยันในคุณธรรมของพระองค์เองได้ หนึ่ง กัสสปะ สมณพราหมณ์บางพวก เป็นศีลวาที เขากล่าวพรรณนา คุณแห่งศีล โดยอเนกปริยาย กัสสปะ ปรมศีล อันประเสริฐ อริยะ มีได้ด้วยเหตุ มีประมาณเท่าใด เราไม่มองเห็นใครจะเสมอด้วยเรา ในส่วนปรมศีลอันประเสริฐนั้น ผู้ที่ยิ่งไปกว่าเราจะมีมาแต่ไหนเล่า เราแลที่แท้เป็นผู้ยิ่งในอธิศีล สอง กัสสปะ สมณพราหมณ์บางพวก เป็นตโปชิคุชวาที เขากล่าวพรรณนา คุณแห่งการเกียดกันกิเลส ด้วยตบะโดยอเนกปริยาย กัสสปะ การเกียดกันกิเลส ด้วยตบะ อันอย่างยิ่งและประเสริฐ มีได้ด้วยเหตุ มีประมาณเท่าใด เราไม่มองเห็นใครจะเสมอด้วยเรา ในส่วนการเกียดกันกิเลส ด้วยตบะ อันอย่างยิ่ง และประเสริฐนั้น ผู้ที่ยิ่งไปกว่าเรา จะมีมาแต่ไหนเล่า เราแลที่แท้เป็นผู้ยิ่ง ในอธิเชคุชะ คืออธิจิต สาม กัสสปะ สมณพราหมณ์บางพวก เป็นปัญญาวาที เขากล่าวพรรณนา คุณแห่งปัญญา โดยอเนกปริยาย กัสสปะ ปรมาปัญญาอันประเสริฐมีได้ด้วยเหตุมีประมาณเท่าใด เราไม่มองเห็นใครจะเสมอด้วยเรา ในส่วนปรมาปัญญาอันประเสริฐนั้น ผู้ที่ยิ่งไปกว่าเราจะมีมาแต่ไหนเล่า เราแลที่แท้เป็นผู้ยิ่งในอธิปัญญา สี่ กัสสปะ สมณพราหมณ์ บางพวก เป็นวิมุตติวามี เขากล่าวพรรณนาคุณแห่งวิมุตติ โดยอเนกปริยาย กัสสปะ ปรมวิมุตติอันประเสริฐ มีได้ด้วยเหตุ มีประมาณเท่าใด เราไม่มองเห็นใครจะเสมอด้วยเรา ในส่วนปรมวิมุตติอันประเสริฐนั้น ผู้ที่ยิ่งไปกว่าเราจะมีมาแต่ไหนเล่า เราแลที่แท้เป็นผู้ยิ่งในอธิวิมุตติ
หนังสือชุดธรรมโฆษพุทธประวัติจากพระโอษฐ์เล่มที่ห้า หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสาม